มาดูกิจกรรมประจำวันตอนเช้าๆคุณปู่คุณย่าต้องทำอะไรบ้างตื่นเช้าขึ้นมาต้องพาป้าส้มป้าโอเลี้ยงไปเข้าห้องน้ำ นี่ตอนนี้เดินมาบนถนนแล้ว ต้องเข้าห้องน้ำทุกวันเพราะว่า ทั้งสองป้าจะไม่ยอมอึไม่ยอมฉี่ที่บ้านนะต้องไปที่สนามเอาถุงไปเก็บอึด้วยอันนี้ย่าย่าเป็นคนพาป้าโอเลี้ยงไปส่วนคุณปู่ก็จะควบคุมป้าน้ำส้ม ซึ่งป้าน้ำส้มเนี่ยสามารถปล่อยให้วิ่งให้เดินได้แบบเนี้ยแล้วเราก็คอยกำกับดูแลใกล้ๆ เพื่อไม่ให้ไปซุกซนเราวิ่งไกลเพราะที่นี่จะมีแมวมี
ดมอะไรกันอะ
มีสุนัขของบ้านอื่นด้วยนะเราก็ต้องระมัดระวัง มาแล้วมาแล้วตอนนี้หลังจากที่เตรียมให้อึเสร็จแล้วปรากฏว่าวันนี้เช้านี้ไม่ยอมอึยาย่าก็ต้องพาป้าโอเลี้ยงกลับถุงก็เอากลับไปบ้านใหม่ป้าน้ำส้มก็เดินตาม นี่ป้าน้ำส้มอ้าวโอเลี้ยงเปลี่ยนใจกลับจะมาอึอีก ยาย่าก็ต้องพาย้อนกลับมาใหม่คอยดูป้าน้ำส้มนะแกจะ หนีไปอีกทิศทางหนึ่งนี่ไงนี่ไงแกจะเลี้ยวซ้ายคอยดูนะ นี่เห็นไหมทำท่าจะเลี้ยวซ้ายแล้ว <laughs> นี่ปู่ต้องไปเรียกกลับมานะเพราะว่าทางนี้จะมีน้องหมาอีกตัวหนึ่ง หลังจากนั้นแล้วก็จะพากันเดินกลับบ้าน ตอนนี้ป้าน้ำส้มก็เดินนำหน้ามาวิ่งเลยทีนี้
ส้มยายส้มไม่กวด
คอยดูพอจะถึงบ้านปั๊บจะต้องเล่นอีกจะต้องเล่นอีก
ไม่กวด
แกจะไม่ยอมนิ่งๆต้องเล่นอีกนี่ไงป้าน้ำส้มเล่นอีก <laughs> เล่นสนุกอีก ดู
โอเลี้ยง เลี้ยงอิจฉา
อืม โอเลี้ยงไม่ยอมพอป้าน้ำส้มเล่นป้าโอเลี้ยงก็จะข่มเลยข่มน้องทันทีเลยเพราะว่าป้าโอเลี้ยงก็แก่กว่าส้มนะ แล้วก็มาถึงบ้าน ถึง